สวัสดีครับ พาพี่น้องมารับชมนะครับ ใส่กบนะครับผม ใส่กบใส่กบข้างสระนะครับผม ใส่ไปหนึ่งหลังนะครับ เหยื่อปลาเข็งน้อยนะครับ นี่ปลาเข็งน้อยปลาเข็งน้อย
มัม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 บ่
นะครับ
หางแปะ
อืมเนาะตาใส่กบเนี่ย มัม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  เนี่ย บู
อืมจังหยังหรอกเว้ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งตาเบิ่งเบิ่งตาใส่ อึ๊บ ใส่ใส่
ไปเอิ้นอีป่าเบิ้งเที่ยวเอิ้นอีป่าชัดแต่บางเวียนเอิ้นป่าเบิ้ง เอิ้นอีป่าเบิ้ง ป่า เอิ้นอีแม่ ป่า
มันสิตี ตี
อีไอ้ป่าสีนะ โอ้
ว่า ว่า ใส่ตามขอบนะครับ ใส่เหยื่อปลาเข็งน้อยแต่บ่เอากบหน่อยครับเอากบใหญ่
เอาทุกรุ่นที่ที่มันมี เอาทุกรุ่นที่มันถือ
อืมอืมอืม กบมันสิตกมันสิตกลงไปเนี่ย เห็นบ่ ซึมเห็นบ่
เอ้ยอันนี้ปลาไหม ปลา ปลา
อืม สระน้ำสระน้ำอืม เรียบร้อยครับผม สามหลังสามหลัง
ไปโลตัสแหมไปโลตัส ไประบอโลตัส ครับคันนั้นคันมันบ่ถือมันบ่มือดอกเนี่ยมัน
คือจะออกได้เนาะ
มันจะออกไปใส่มัน ถ้ามันแหน่งขึ้นยังแหน่ง พยายามได้อีกหลังหนึ่งบ่ ไปยกโตอยู่เนาะ